สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวง เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่หมอหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สีมงคลวันนี้จะมีสีส้ม สีดำ และสีแดง เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลขหนึ่ง เลขห้า เลขเจ็ด เลขสอง และเลขแปด เมื่อจัดเป็นชุดสามตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าแปด ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดแปด เจ็ดสองแปด เจ็ดสองหนึ่ง สองแปดหนึ่ง สองแปดห้า และแปดหนึ่งเจ็ด เมื่อจัดเป็นชุดสองตัวได้ดังนี้นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งแปด ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าแปด เจ็ดสอง เจ็ดแปด และสองแปด สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นสมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ และนอกจากนี้หากมีลูกหลานเล็กๆ สองขวบสามขวบอยู่ใกล้ๆตัว ถามเลขจากเขาหรือให้เขาหยิบเลขให้ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เก้า หนึ่ง สาม แปด สี่ ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชค และนอกจากนี้อายุของคนที่คุณรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานนะ อายุของเขาคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ หกสองหนึ่งเจ็ดสี่ ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หากคุณพ่อคุณไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้เลขที่บัตรคิวต่างๆนะคะ ถ้าไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยาหรือรอฉีดวัคซีนนะคะ หรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะ หรือถ้าจะเสริมดวงด้านโชคลาภนะคะ โอนเงินทำบุญให้กับโรงพยาบาล เลขสลิปเงินทำบุญสี่ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร สองศูนย์สี่สามแปด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากสองตัวท้าย สามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำนะคะ และนอกจากนี้ทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถชื่อคุณรถรับจ้างรถประจำทางนะคะ ถ้าจำทะเบียนได้เลขทะเบียนนั่นแหละคือสื่อนำโชคของคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน เจ็ดหนึ่งสี่สองห้า ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมา มาจากพระราหู เลขล็อตเลขเหรียญพระราหูที่คุณ อ่า บูชาอยู่นะคะ หรือถ้าคุณไปสักการะถึงที่นะคะ เลขซิมซีนะคะ จากพระราหูคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน หนึ่งห้าสองแปดเจ็ด ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัท หรือถ้าคุณมีหมาแมวที่แสนรู้ สัตว์เลี้ยงที่แสนรู้นะคะ ให้มันคาบเลขหรือเขียนเลขให้ก็ได้นะคะ และนอกจากนี้เลขที่ เอ่อ บิลต่างๆ บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้ สองตัวท้าย สามตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งแปดเก้าหกสอง ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะสื่อนำโชคจะมาจากอายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากคุณแม่คุณไม่อยู่และอายุสุดท้ายของท่านทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะ และนอกจากนี้ทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ ขณะที่คุณเดินทางไปทำงาน หรือดูทีวีนะเห็นเลขทะเบียนลองเสี่ยงดูนะคะ อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง สามหนึ่งหกแปดสอง ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านบ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะอ่าก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางให้ท่านก่อนนะคะ และนอกจากนี้สีตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานหรือดีลงานเป็นประจำก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันเสาร์สำหรับเลขเด่นเสริมดวง หนึ่งสี่ศูนย์ห้าเก้า นะคะ อย่าลืมนะคะ มีเก้าก็ต้องมีหก มีหกก็ต้องมีเก้าด้วยนะคะแบบวันนี้แม่มดหน่องขออวยพรให้ท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวันนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามและก็ฝากแชร์นะคะ ช่อง YouTube แม่มดหน่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ